เอาลองมึงดูมึง มันสิคือบ่ละอ้าย เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่งเนาะ เด้า เด้าให้แฮง เอาอีก เอาใหม่ อีกแล้วพี่น้อง หมอน้อยๆ นี่กับลูกพี่เพิ่น ตอนนี้ก็สิเป็นตอนหัวหน้าใหญ่ฝึกวิทยายุทธให้เพิ่น ลูกพี่เพิ่นก็ย่างมาหาลูกน้อง ลูกน้องบอก ลูกพี่เจ้าสิไปไส โอ้ย มาหามึงนี่แหล้ว เฮ็ดหยังอยู่ลูกน้อง โอ้ย ข้อยนี่เฮ็ดเวียกอยู่นี่ล่ะอ้าย เฮ็ดหยังล่ะ เมียบ่เฮ็ดติเวียกน่ะ
บ่เฮ็ดดอก มันใส่แต่ข้อยเฮ็ดเวียกเมียนั่นน่ะ
โอ้ย หามึง ย้านหน้าซะเมีย ลูกน้องก็เฮ็ดแต่เวียกแหล้ว ลูกพี่ก็มาคุยให้ฟัง ว่ากูสิมีวิชาไม่กลัวเมีย มึงสิเอาหรือบ่เอา สิสอนวิชาให้
แม่นบ่ลูกพี่ ถ้าแม่นข้อยก็สิเอาเด้นี่
โอ้ย กูไปเรียนฮอดเมืองลาวพู้นได๋วิชา วิชาไม่กลัวเมีย ก็สิจบวิทยายุทธได้ โอ้ย หลายปีหลาย พ.ศ. พุ้น ย้านเมียย้านหยัง ลูกพี่เพิ่นก็สิบอกแล้ว เมียมาเนี่ยยกกำปั้นขึ้นแทงเข่า ลูกน้องก็เชื่อแล้ว ลูกพี่ก็ลุก บอกว่า ลุก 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 กูสิสอนให้ยกการ์ดขึ้น ยกการ์ดตามลูกพี่ละ ลูกน้องก็ฟันศอกหน้า ฟันศอกหลังฮะ
ปิ้น ปิ้น
ปิ้นทำไม
ปิ้นติลูกพี่
โอ้ย ข้อยเหลียวเบิ่งว่าปานอ้ายไม้ไทยแท้หัวหน้า โอ้ย มันของแท้อยู่แล้ว เอาจังซี่ เอาจังซี่ มื้อนี้ว่าง เดี๋ยวกูสิสอนวิชาให้มึง ว่างๆ นี่ล่ะ ไป ตามกูมาหม่องนี้ หลังเฮือนเฮา สองคนเพิ่นก็ย่างมาอยู่หลังเฮือนแล้ว มาหาต้นกล้วยอยู่หลังเฮือน เอาเป็นแบบวิธีซ้อมเพิ่นล่ะ มาฮอดลูกพี่ก็ ของแท้ขนาดเลยลูกพี่เพิ่น เบิ่งเบิ่ง สมมุติหม่องนี้เป็นหน้าเมียมึงเด้อ เล็งคักๆ ตบ แทง เด้า คือท่าไม้ตาย ท่าไม้ตายลูกพี่ใหญ่เพิ่น
ว่าแม่นติลูกพี่ ถืกท่านี่ไปฮ้องกากเลยติ
ร้องขอชีวิตเลยแล้วเพิ่นว่า ลูกพี่ก็ว่า โอ้ย เฮ็ดกับเมียกูประจำแบบนี้ ภาษาเมียบ่ย้าน เอาลองมึงดูมึง
มันสิคือบ่ละอ้าย เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่งเนาะ
เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
เอาตบ
ฟันศอกแล้ว แทงเข่าตามลูกพี่บอก ลูกพี่บอก
เด้า เด้าให้แฮง เอาอีก เอาใหม่
เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน เมียก็ย่างมาเห็นแล้ว สองคนจักเฮ็ดหยัง เอาอยู่กับต้นกล้วย งมๆ เศร้าๆ อยู่ เมียก็ฮ้อง โอ้ย บักห่าสองคน มาพ้อกันแต่ละมื้อ เฮ็ดแต่แนวจังไร ผู้สอนก็เฒ่าจนหัวหงอกแล้ว โอ้ย กูละงึดหลาย แม่นซาดพ่อใหญ่หนิง สอนแต่บักลูกน้อง เฮ็ดแต่แนวบ่มีเวียก เดี๋ยวกลับไปนี่ล่ะ กูสิบักฝ่าตบกกหัวคัก กูให้มึงมาเฮ็ดเวียก มึงมาเฮ็ดหยังอยู่ข้างก้นกล้วยนี่ ทั้งสองคนนี่นะ กูสิด่าจนหูหลูบ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ ลูกน้องมันก็คักแล้ว วิชานี้เยี่ยมมากลูกพี่ เดี๋ยวผมจะไปใช้กับเมีย ตบเลยนะพี่นะ โอ้ ตบเลย อย่าไปกลัวมัน ตบคักเลยเมีย เอาอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย ปิ้นบักฝ่าซะเลย โอ้ย แน่ข้อยสิเฮ็ดคือจั่งเจ้าเว้าเหรอ เออ เนาะ ฮูดซิบแทงเลยบ่อ้าย เออ ฮูดซิบแทงเลย ถ้าไม่ตาย บ่พอสามเทื่อดอก อ้าปากเซเวพุ้นละ ไปซั่น ส่ำนี้ละเฮา แลงนี่ค่ำแล้ว เมือ ย่างมาแล้ว ผู้เมียยืนถ่าอยู่ข้างต้นยาง ลูกพี่ก็ฝึกวิชาพร้อมย่างพร้อม ตกใจ เห็นเมีย มันจำวิชากูไว้เนาะ มันใส่ให้มันถูกทางเนาะ
ได้การลูกพี่ ข้อยจัดการให้เต็มที่เลย
เมียก็ซี้หน้าแล้ว
ไปไสมา ฝึกวิทยายุทธตั๊วเนาะ แล้วบักพากยองเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น กูให้เฮ็ดเวียก
อ๋อ ก็ซ่างแล้ว วิทยายุทธเนาะ วิทยายุทธไม่เคยกลัวเมีย เห็น กูสิลำมวยจีนให้มึงเบิ่งนี่ ภาษาฟืน กูลำซื่อมันก็หักหมดแล้ว บ่ต้องมาเว้านะมึง บ่ย้านดอกต่อไปนี่ บ่เคยย้านเมีย ว้า ผู้เมียก็สูนแฮงแล้ว ผัวก็ลำไทเก๊กอยู่หั่นแหละ ปานผีบ้าเมากาวพุ้น ผู้เมียก็ซี้หน้าด่าพุ้น โอ้ย มึงจะไปใส่ใจหลายกับพ่อใหญ่หนิงนั่นน่ะ ลาวเป็นบ้า มึงฮู้บ่ลาวเป็นบ้า เฮ็ดเวียกนี่ ไปหาฟืนมาให้กูดังข้าวนี่ โอ้ กูไล่มึงหนีก็ได้เด้สามี ต่างคนต่างฮ้ายกันละบัดนี้ คนละแจคนละซน
ไป บักห่ามึง
มึงไปเลยเนาะ กูจะอยู่คนเดียว กูจะเป็นจอมยุทธ
มึงไปไกลเลย